ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามช่องเราอยู่ในขณะนี้นะครับครับ ตอนนี้เราจะมานำเสนอนะครับ การเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์จากรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับซึ่งรุ่นใหม่นี้จะมีชื่อว่า เอฟ ซี สองแปดศูนย์ นะครับ เอฟ ซี สองแปดศูนย์ ของ Danfoss นะครับ ครับโดยการส่งสัญญาณผ่านสายสัญญาณมีที่มีชื่อว่า Profibus นะครับแล้วก็มี node address นะครับครับในคลิปนี้ก็นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็สามารถผ่านไปได้เลยนะครับถ้าใครยังไม่ทราบหรือยังไม่รู้ก็ชมได้นะครับเพื่อเป็น guideline หรือแนวทางในการ ไปติดตั้งต่อไปนะครับ นี่คือเป็นอุปกรณ์ควบคุมมอเตอร์เขามีชื่อว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ ในขณะนี้ผมกำลังจะเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ จากรุ่นเก่าเป็นรุ่นใหม่นะครับของยี่ห้อ Danfoss นะครับ ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าเราซื้ออินเวอร์เตอร์มาแล้วมันเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยครับทีนี้มันจะ การ config สัญญาณหรือ communication การเชื่อมต่อสัญญาณเนี่ย เขาจะเรียกว่า Profibus ครับขณะนี้เรากำลัง test run เดินอินเวอร์เตอร์ เอฟ ซี สองแปดศูนย์ ไปประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับเพราะก่อนหน้านี้เราได้ทำการเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ จากตัวเก่าเป็นรุ่นใหม่นะครับก็คือรุ่น เอฟ ซี สองแปดศูนย์ นะครับโดย จากการ test run นี้ยังไม่ขึ้น alarm หรือ error ใดๆนะครับ ก็คือจากวันวันนี้ก็จะมาสรุปนะครับว่า หลังจากการที่เราเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ไปนี้ ปัญหาในการเปลี่ยนนั้นมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Profibus อ่า หรือว่า node นี้ต้องเซตยังไงครับต้องดูอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะมาเปลี่ยนนะครับตอนนี้ ผลของการ test run นี้ก็ผ่านไปด้วยดีครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับยังไม่มี alarm หรือ error ใดๆนะครับ ทีนี้หลักๆแล้วถ้า แนวทางหรือ guideline ต่อไปถ้าเราจะมันเปลี่ยนเราต้องดูอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะ สรุป ให้ดู อีกทีหนึ่งนะครับว่าต้อง set paramiter อะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆ paramiter พื้นฐาน basic นี้ต้องเข้าไปเซตแน่นอนพวก กิโลวัตต์พวกแรงดันพวกเฮิร์ตซ์พวกกระแสพวกนี้ เซตเผื่อไว้ปกติอยู่แล้วนะครับ ครับ ครับถ้านั้นเรามาต่อกันเลยนะครับตอนนี้ เรามาดูเรื่องของ paramiter นะครับ และหน้าจอ อ ของ เอฟ ซี สองแปดศูนย์ ตัวนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Keypad นะครับ ก็คือจะโชว์ พวกข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้ จากรายละเอียดของ paramiter นี้ว่าเขาจะเซตกันยังไงนะครับ นี่ครับ นี่คืออ่า นี่คือเมนูครับ ปุ่มเมนู แล้วก็ปุ่ม back ปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็ปุ่ม hand on off reset แล้วก็ปุ่ม auto on อย่างนี้ อย่างนี้เราจะเข้าไปดู paramiter ข้างในของอ่าอินเวอร์เตอร์หรือ เอฟ ซี สองแปดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็คือโดยการกดเมนูนะครับ กดเมนูหนึ่งครั้งครับ กดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่าจะขึ้นเมนูศูนย์ครับก็จะมีเมนูศูนย์ถึงสามสิบเก้านะครับ หรือว่าเขาจะเรียกว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ ก็คือเราต้องการ ทีนี้เราต้องการดูเมนูที่เก้าหรือกับกับเมนูแปดนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับหนึ่ง สองครับ ไปดูเมนูที่เก้านะครับ อ่า เมนูที่เก้านะครับ อ่า เมนูเก้าหลังจากนั้นเรากด enter หนึ่งครั้งนะครับ อ่า enter หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปดูเมนูเก้า อ่าหนึ่ง เก้าหนึ่งแปดอ่าเก้าหนึ่งแปดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู อ่า paramiter นิดหนึ่งนะครับ เมนูที่เก้าหนึ่งแปด node address นะครับ นี่ครับ node address นะครับ ต้องตั้งเมนูนี้ให้ตรงกันนะครับ ก็คือ เก้าหนึ่งแปด node address นะครับ เราก็เลื่อนไปดูครับเก้าหนึ่งแปดนะครับ หนึ่งหกนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งแปดเห็นไหม หนึ่งแปดก็คือจะเป็น node ที่สิบแปดนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ node ที่สิบแปดนะครับน่านั่น node ที่สิบแปดนะครับ ก็จะนับหนึ่งถึงสิบแปดนะครับ ตัวนี้คืออยู่ที่บ้านเลขที่ที่สิบแปดนะครับ ถ้าเป็นหมู่บ้านนะครับ เพราะ พี แอล ซี มันจะต้องรู้ว่า บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ เปรียบเสมือนหมู่บ้านนะครับ มีตำบลมีหมู่บ้านนะครับ หลักการนะครับ พี แอล ซี ก็จะส่งสัญญาณผ่าน สาย Profibus เข้ามาที่ตัวอินเวอร์เตอร์เพื่อจะให้อินเวอร์เตอร์นี้ สั่ง output ออกนะครับ อ่านะครับนี่ครับเมนูที่เก้าหนึ่งแปดนะครับ นี่คือการกดดู พอเราดูเสร็จแล้ว ตรงแล้วเราก็ back กลับไปได้นะครับ นี่ครับ back กลับไปได้นะครับอ่า back กลับไปโชว์หน้า display ปกตินะครับ ส่วนค่า paramiter ทั้งหมดนี้เราสามารถอัปโหลดดาวน์โหลดได้นะครับ โดยการไปที่เมนู ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ไอ้เจ้า keypad ตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดออกมาได้แล้วใส่กลับไปได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถอดออกมาได้แล้วก็ใส่กลับไปได้นะครับ แล้วก็อัปโหลด paramiter ได้ นะครับ อัพผ่าน keypad เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเรียก keypad นะครับ อ่า แล้วก็มีหน้าจอแล้วมีอะไรบ้าง มีไฟ alarm นี่ครับ นี่ไฟ alarm นี่ warning นี่ on นะครับ ถ้าเกิดไฟนี้ อ่า โชว์ขึ้นมานะครับนั่นนั่นหมายความว่ามี alarm เกิดขึ้น error ก็จะโชว์เป็นโค้ดขึ้นมานะครับ ทีนี้ error error ที่โชว์นี้จะเป็นโค้ดอะไรก็จะมีใน paramiter คือในคู่มือ manual เนี่ยจะบอกไว้จะเป็นเป็น warning alarm checklist นะครับ อ่า มาดูกันนะครับ warning alarm checklist นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็ต้องรีบนิดนึงครับ เพราะว่า memory ผมไม่ไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่ครับ นี่ครับ อ่า ผมจะซูมให้ดู warning alarm and checklist code นะครับ alarm code checklist นะครับ พูดผิดนะครับ ก็จะมีเป็นโค้ดนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นโค้ด อย่างเช่นโค้ดที่ สิบหกเนี่ยครับ โค้ดที่ สิบหก ก็คือ short circuit แล้วก็จะมีรายละเอียดว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ รายละเอียดนี่ครับ อ่า นี่ครับ short circuit in motor on motor terminal นะใช่ครับ terminal นะครับ อ่า ใช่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 ครับ อ่า นี่ครับ เราก็ไปตรวจเช็คตาม อ่า description หรือว่ารายละเอียดตรงนี้ได้เลยครับ นี่คือโค้ด alarm ของอินเวอร์เตอร์นะครับ ครับ นี่ครับ นี่คือการอ่านหรือการดู paramiter ควบคู่กับไฟควบคู่กับ กับอ่า แล้วก็เข้าไปเซตนะครับ ใน paramiter มีอะไรแล้วก็ควบคู่กับการ alarm ว่ามีโค้ดอะไรเกิดขึ้นในดู อ่าใน manual ไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะมันมีเยอะนะครับ นี่จากการอ่าทดลอง test run มา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ผลปรากฏว่าเดินได้ปกติยังไม่มีโค้ด alarm เกิดขึ้นนะครับ สายนี้เป็นสาย Profibus นะครับ สายสีม่วงนี้มันสั้นไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เราทดลองไปก่อนนะครับ ทดลองเปลี่ยนดูครับ นี่ครับ สัญญาณก็จะมาจาก พี แอล ซี ครับ พี แอล ซี อยู่ด้านในครับ เป็นของยี่ห้อรุ่นยอดนิยมนะครับ อ่าท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันดีนะครับนะครับ ในอ่าคลิปนี้นะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ผ่านไปได้เลยนะครับสำหรับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ เป็น guideline ได้ครับว่าเขาเซตกันยังไงอ่าอินเวอร์เตอร์หรือว่าไดครับ หรือว่า เอฟ ซี สองแปดศูนย์ ที่เขาเรียกกันนะครับ หลักการเซตค่า paramiter จะเหมือนเหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนกันครับ คู่มือ manual ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ที่ผมอธิบายไปนี้สามารถเป็นแนวทางให้ดูได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษเราก็ต้องรู้ศัพท์นิดนึงนะครับ ครับสำหรับเคสนี้นะครับ ก็น่าจะผ่านไปด้วยดีนะครับ เพราะว่าผมลองปรึกษากับทางเซลล์บริษัทแล้วครับ ต้องเซตอะไรบ้างนะครับ ใน paramiter ก็ไม่เยอะนะครับ ถ้าได้แล้วตัวต่อไปก็น่าจะได้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็มีคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ว่าจะให้ดู paramiter ยังไงนะครับ ผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ mem จะเริ่มเต็มแล้วครับ
ตามขั้นตอนนะครับ
ครับยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยครับเป็นแนวทางได้ครับ เรื่องของการเซตค่า paramiter ของอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็การดู nameplate ต่างๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ